สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บพริกกันนะครับ พริกที่เรามาเก็บก็นี่เลย ใหญ่ๆนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูนะครับว่าพริกนี่เขาเก็บกันยังไงนะครับ อันนี้รสชาติมันจะหวานๆเหมือนพริกแอปเปิลนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้กลมเหมือนอย่างนั้น มันยาวๆ
บอกว่าใส่เนี่ย ใส่เนี่ยอย่าไปใส่เยอะใส่แค่เดียวพอเนี่ย น้ำพุ น้ำพุกับซิมน้ำพุกับเนี่ย
ต้องไปใส่เต็มเด้อ
อย่าใส่เยอะ อย่างนั้นจะไม่ได้ เอา เอาคู่ไหนคู่เต็มคู่เต็มพอเลยนะไม่ใช่เต็มมันก็ไม่ได้เว้ย
คู่หนึ่งพอดีนี่ ไม่คู่หนึ่งพอดีนะพอดี เออใส่เยอะมันทับหมาก ล้นไปมันหมากมันแตกแล้ว ใส่ล้นไม่ได้นะ
อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ งามเลยพี่น้อง สีเหลือง เราเก็บเมื่อกี้เราเก็บสีส้มอยู่ข้างล่างนู้น อันนี้สีเหลือง ป๊อดแอปเปิล สีแดงแดงแป๊ดเลย เป็นบรรยากาศในคำครับ โคตรร้อนเลยพี่น้อง นี่เขาก็เก็บกันที่นู่น
ลมมันเข้าไม่ถึง
ฮะ
นอนหลายๆหนาห้อนเลยเนาะ ช็อกได้สิเนาะ
นอนลายช็อกบ่
นอนหลายช็อก หลายชอบแล้ว
คนยังไงบ่เล่นแต่ดีดไหม ดีดจอบบ่ ดีดจอบเนาะ ตั้งเวียนโทรศัพท์พยายามนอนบ่หลับเลย พูนทุ่มสองทุ่มหลับ เปิด เห็นออนน่ะเปิดทิ้งไว้เน็ตไลฟ์ ฮะ
จะมีทั้งหมด3สีนะครับที่เรามาเก็บในวันนี้อันนี้เป็นสีแดง แล้วก็สีส้มสีเหลืองเราเก็บ ที่นู่น
ไป
ไอ้ยอ
หลานเดี๋ยว
<laughs>